พากย์โดยซันนี่แมนไม่พากย์เราแล้วเนี่ย ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดอีกงานการก็ไม่มี สงสัยต้องนั่งตรงนี้สักหน่อยกองก้นให้เขาดูด้วย คุณผู้ชายที่อยู่ตรงนี้ครับ เดินแป๊บโอ้คุณผู้ชายที่อยู่ตรงนั้นครับสนใจที่จะเล่นเกมกับเราไหมครับ เฮ้อนั่นเลย งั้นสักหน่อยแล้วกันนี่ไงหยุดนี่นี่ นี่นี่นี่โอ้แล้วจะให้กูทำยังไงล่ะไอ้บุญ นี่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 เอ้ยกระจอกตบแม่งตบหนึ่งตบสองนี่นี่ใส่ตูดให้ดูด้วย
วายวายวายควายนี่แน่
ตบหนึ่ง นี่ต่อไป โอ้ my god
บังอาจมาล้อเลียนกูนั่นนี่โดนไปสักหมัดนี่ไอ้ฟาดลงพื้นไป
โอ้ my god
40 รอบนี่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 เจอกู
โอ้ไม่
ไปคุยกันแล้วว่าไป
โอ้
นี่
ว่าสะใจว่าสะใจนี่นี่นี่โซตูดนี่หันตูดให้ดูด้วยนี่นี่นี่โซด้วยเต้นท่าอะไรวะ ขอบคุณจากทางช่องนี้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็ช่องพี่ของทางแอนิเมชันด้วยนะครับ